ครับตัวแปรของวันนี้จริงๆเนี่ยตัดเรื่องแวตทิ้ง ตัดเรื่องน้ำท่วมทิ้ง กัมพูชาเนี่ย กังวลนิดหน่อย นะครับว่าจะมีอะไร อันนี้คือตัวลบนะครับ เรื่องเศรษฐกิจนั้นเนี่ยตลาดรับรู้ไปแล้ว สิ่งที่จะต้องคิดเยอะๆในวันนี้ก็คือโอกาส ไม่ใช่โอกาสในเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยนะครับ เป็นโอกาสในการยุบสภาครับ คุณอนุทินน่าจะพูดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิด ฝ่ายค้านยืนยันจะ อภิปราย เขาอาจจะยุบสภาในวันที่ สิบสอง นี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการยุบสภาถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับตลาดหุ้นไทย เพราะว่าอะไรไหมครับ ไทยไม่พร้อมในการยุบสภา เพราะถ้าเกิดมีการยุบสภาเกิดขึ้น นั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญจะ แทบไม่ไปไหนเลย นะครับ ไปได้ช้ามาก แล้วก็ คนที่จะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไป มันอาจจะไม่ใช่ ตัวพรรคภูมิใจไทยแล้ว หรืออาจจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลแล้วได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือความเสี่ยงในการเมืองครับ เพราะฉะนั้นตลาดไทยถ้าเกิดเราบอกว่าน้ำหนัก ของตลาดปัจจัยในประเทศเองที่ดู น่าสนใจที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ดูจะมีน้ำหนักมากที่สุดคือเรื่องนี้เลยครับ